ตรงนี้ มันเป็นเป็นเครื่องขุดบิตคอยน์นะครับ
คนคงเคยได้เห็นข่าวการลักลอบใช้ไฟหลวงกันมาบ้างแล้วนะคะ มีตั้งแต่การลักลอบใช้ในครัวเรือนเล็กๆ ไปจนถึงการทำเหมืองขุดบิตคอยน์ขนาดใหญ่ ล่าสุดค่ะ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงเขาได้ตรวจสอบพบผู้ลักลอบใช้ไฟฟ้าเพื่อขุดบิตคอยน์เนี่ยจำนวน สามสิบห้า จุดในกรุงเทพมหานคร สร้างมูลค่าความเสียหายกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านบาท เรื่องราวเป็นยังไงวันละเรื่องวันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ MEA เขาได้แถลงข่าวจากการที่เขาได้ไปลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่ต้องสงสัยที่คาดว่าจะมีการลักลอบใช้ไฟฟ้าเพื่อขุดบิตคอยน์ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะจำนวน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด พบการลักลอบใช้ไฟเนี่ยจำนวน สามสิบห้า จุดค่ะโดยเขตที่พบมากที่สุดก็คือบางขุนเทียนค่ะมีจำนวนถึง สิบห้า จุด โดยลักษณะสถานที่ที่มีการลักลอบใช้ไฟมากที่สุดเนี่ยส่วนมากจะเป็นอาคารพาณิชย์ค่ะ แล้วก็ตั้งอยู่ในพื้นที่รอบนอก คนไม่พลุกพล่านและปิดบ้านเงียบ เหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่ค่ะ คนที่อยู่ใกล้เคียงหรือเป็นเพื่อนบ้านก็จะไม่ผิดสังเกตค่ะ และจะมีการต่อเติมฝ้าออกมาด้านหน้าอาคารค่ะ เพื่อปกปิดจุดที่จะใช้เชื่อมต่อสายไฟพ่วงมายังบ้านนะคะ ซึ่งใน สามสิบห้า จุดนั้นค่ะ แบ่งเป็นจุดที่มีอุปกรณ์พร้อมเสร็จสรรพจำนวน ยี่สิบสอง จุดค่ะ และที่ไปตรวจแต่ว่าไม่พบอุปกรณ์ แต่ว่ามีร่องรอยคล้ายๆว่ามีการติดตั้งมาแล้วจำนวน แปด จุดค่ะ และที่กำลังเตรียมพื้นที่กำลังจะติดตั้งอุปกรณ์ขุดบิตคอยน์เนี่ยอีกจำนวน ห้า จุดค่ะ งานนี้ค่ะเขาประเมินความเสียหายมาจาก สามสิบห้า จุดทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ตีง่ายๆก็คือ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท นอกจากนี้ค่ะบางจุดเขาก็ยังพบร่องรอยสายไฟฟ้าที่มันชำรุดมีรอยไหม้บริเวณฝาผนังด้วยมันเสี่ยงนะคะว่าจะเกิดเพลิงไหม้หรือว่าไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งผู้ที่ลักลอบใช้ไฟหลวงเนี่ยมีความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญานะคะ ข้อหาลักทรัพย์โทษจำคุกสูงสุดถึง สิบ ปี เอาจริงๆคนที่ขุดบิตคอยน์หรือว่าคนที่มีเงินพอจะซื้ออุปกรณ์เหล่านั้นได้ในจำนวนเยอะๆเนี่ยก็น่าจะมีทุนหนาพอสมควรนะคะ และการที่พ่วงไฟฟ้าจากเสาเข้าบ้านได้เนี่ยมันทำได้ง่ายมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันจะไม่เป็นจุดสนใจของคนโดยรอบหรือไง เรื่องนี้น่าจะมีอะไรลึกลับ เอาจริงๆเรื่องนี้น่าติดตามนะคะ เพราะอย่างที่ทราบเดี๋ยวนี้ค่าไฟก็มีแต่จะปรับขึ้นปรับขึ้น แล้วภาระมันจะตกอยู่ที่ใครถ้าไม่ใช่พวกเรา สำหรับเจ้าของอาคารก่อนที่จะให้ใครเช่าเนี่ยก็เช็คดูก่อนนะคะ ว่าผู้เช่าเขาจะเอาตึกไปทำอะไร และถ้าพบการลักลอบใช้ไฟที่ผิดกฎหมายเนี่ยสามารถแจ้งกับ MEA การไฟฟ้านครหลวงได้เลยค่ะ หรือโทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ